ไปไหน จะกินข้าวเหรอลูก จะกินข้าวเองเหรอคะ โอ้จะกินข้าวเองโอ้หิวข้าวเหรอลูก อาจะกินข้าว แม่อุ้มนะ แม่อุ้มนะ <laughs> หนูคิดเองไม่ได้ลูกดีไหมแต่พยายาม พยายามเอง แต่ทำไม่ได้นะคะ ว่ายังไงก็ต้องล้มเห็นไหมต้องล้มไม่ได้นะลูกนะเดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ แม่ช่วยนะคะลูกเดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ แป๊บนึงนะลูกนะ ค่อยๆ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 ลูกค่อยๆอืม อุ้ย เขาให้เดินหน้าไม่ให้เดินถอยหลังลูก <laughs> เขาให้เดินหน้าอ๋อจะกลับจะกลับอืมจะกลับด้านเออ จะกลับด้านจะไปไหนเนาะจะเดินไปไหนเนาะแม่คุณเอ้ย เอออ่ะอ่ะ อึ๊บอึ๊บอุ้ยอึ๊บอืมจะเดินเข้าตะกร้ากระบะ อืม เก่งนะเขาอ่ะเก่งมากๆเลย